ตอนที่ห้าร้อยสามสิบ แพ้หรือชนะ เมื่อเงาอาวุธชั้นพิภพปรากฏออกมา ก็ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปในทันที วิบตุ้ม หอกแห่งแสงเหมันที่ประหนึ่งเงาพ่างพาย เพียงกวาดผ่านก็แช่แข็งจนสรรพสิ่งเปราะบาง แล้วร่วงหล่นแตกกระจายเป็นเศษน้ำแข็งชิ้นเล็กชิ้นน้อย เงาอาวุธชั้นพิภพ ที่แท้ในมือเจ้าเฟิงมีเศษเสี้ยวอาวุธชั้นพิภพด้วย ผู้สูงศักดิ์ทั้งสองด้านล่างใจเต้นระรัว ทั่วทวีปบุปผาครามนี้นับได้ว่ายังไม่มีอาวุธชั้นพิภพที่สมบูรณ์อย่างแท้จริง ผู้สูงศักดิ์บางส่วนที่มีเศษเสี้ยวอาวุธชั้นพิภพในครอบครอง น้อยนักจะมีชิ้นส่วนสมบูรณ์ครบถ้วน แต่ในเวลานี้เงาอาวุธชั้นพิภพได้ปรากฏขึ้นในมือของราชาแห่งผู้ถูกเลือก อีกทั้งยังสามารถใช้ได้สำเร็จด้วย จึงทำให้ผู้คนอัศจรรย์ใจและตื่นเต้นอย่างยิ่ง ในขณะที่ผู้สูงศักดิ์ทั้งสองล้วนแต่ไม่อาจจินตนาการถึงเงาอาวุธชั้นพิภพที่ครบถ้วนสมบูรณ์เช่นนี้ได้เลย ทำลาย เจ้าเฟิงกระตุ้นพลังสายเลือด และใช้พลังเสวียนอ้าวส่วนหนึ่งภายในหอกจักรพรรดิเหมันทำให้เงาอาวุธชั้นพิภพสำแดงออกมา สีหน้าของหยูเทียนหาวเปลี่ยนไปอย่างมาก เมื่อกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งของเขาถูกเจ้าเฟิงจัดการจนแหลกเป็นผุยผง ตูม เลือดทั้งตัวของเขาเย็นวาบ ไอพลังหน้าเกรงขามของเงาอาวุธชั้นพิภพพุ่งกระแทกมาอย่างแรงจนเขาถอยร่นไปหลายสิบจ้าง แต่เจ้าเฟิงกลับไม่ได้ตามไปโจมตีต่อในทันที เพราะว่าพลังของเงาอาวุธชั้นพิภพรุนแรงเกินไป ถ้าหากไม่ควบคุมไว้ให้มาก อาจจะสังหารคนในขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตแก่นก่อกำเนิดทั่วไป ได้โดยไม่เปลืองแรงอะไร ย้อนคิดถึงเวลานั้น ณ แดนต้องห้ามร้อยหลุมศพ ทันทีที่เขาใช้เงาอาวุธนี้ก็จัดการเจ้าหอโครงกระดูกจนไม่สามารถตอบโต้กลับได้ ทั้งยังต้องอ้อนวอนขอความเมตตาจากเขา แล้วในวันนี้ทักษะทุกด้านของเจ้าเฟิงล้วนพัฒนาขึ้น เงาอาวุธชั้นพิภพที่ปลดปล่อยออกมาย่อมรุนแรงกว่าแต่ก่อนมาก เฮ้อ เศษเสี้ยวอาวุธชั้นพิภพงั้นหรือ จิตต่อสู้บนร่างของหยูเทียนหาวยังไม่จางหายไป เขายิ้มเย็นอย่างยโสก่อนจะเอื้อมมือไปกลางอากาศ ควาง ด้ามกระบี่เก่ายาวสามชุ่นปรากฏขึ้นในมือของเขา เงากระบี่ผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ในเวลาอันสั้นพลังของราชาแห่งกระบี่ที่ยิ่งใหญ่เหนือใคร ก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับคนทั่วทั้งบริเวณ ด้ามกระบี่เศษเสี้ยวอาวุธชั้นพิภพหรือ เจ้าเฟิงชะงักไปเล็กน้อย หอกจักรพรรดิเหมันที่เขาได้รับมาโดยรวมยังไม่นับว่าสมบูรณ์แบบ เมื่อเทียบกับเศษเสี้ยวอาวุธชิ้นนี้แล้วแตกต่างกันอยู่ไม่น้อย แน่นอนว่าเจ้าเฟิงไม่อาจใช้หอกนี้อย่างสมบูรณ์ทั้งหมด แต่ใช้ได้ก็เพียงแค่ส่วนหนึ่ง เทียบเท่ากับการกระตุ้นใช้เศษเสี้ยวอาวุธชั้นพิภพก็เท่านั้น เมื่อด้ามกระบี่นี้ครบสมบูรณ์เกรงว่าจะถึงขั้นอาวุธของราชันในขอบเขตปราณเทวะเลยทีเดียว ไอ้พลังที่น่ากลัวนั้นทำให้ผู้สูงศักดิ์ทั้งสองใจสั่นระรัว ไร้คู่ต่อสู้ใต้ผืนฟ้า หยูเทียนหาวและเงาเหมันที่ประสานกันอยู่ขยับเป็นหนึ่งเดียวกัน ด้ามกระบี่นั้นปลดปล่อยเงาอาวุธชั้นพิภพเป็นลำแสงงดงามเจิดจ้าพุ่งตรงมาที่เจ้าเฟิง ในเวลาเดียวกันนั่นเองเจ้าเฟิงก็เรียกใช้เงาหอกสีฟ้าสว่างปานน้ำแข็งที่มีอัศนีสีม่วงวิ่งล้อมรอบส่งลำแสงเจิดจ้าพุ่งเข้าไปปะทะในทันทีตูมตูม พลังเสียนอ้าวของอาวุธชั้นพิภพทั้งสองพุ่งชนกันไอทมินน่ากลัวปกคลุมทั่วบริเวณในพริบตา เมื่อลูกไฟกระจายลงมาเงาหอกเหมันสีฟ้าที่เจ้าเฟิงเรียกออกมาก็ถูกสะเก็ดลูกไฟพุ่งผ่านจนเป็นรูเล็กๆแต่ในวินาทีต่อมาพลังเหมันที่น่ากลัวก็พันแช่แข็งคมแสงกระบี่ที่หยูเทียนหาวปล่อยออกมา ฟิว เมื่อกลิ่นอายเงาของเศษเสี้ยวอาวุธชั้นพิภพทั้งสองประสานกันพลวันก็เกิดละลอกคลื่นกระเพื่อมเป็นวงกว้าง ที่มุมปากของเจ้าเฟิงและหยูเทียนหาวมีเลือดไหลซึม ต่างกันตรงที่บาดแผลบนร่างของเจ้าเฟิงค่อยๆสมานตัวไปด้วยพลังสายเลือดแต่ในเมื่อนี่คือบาดแผลที่เกิดจากไอพลังของอาวุธชั้นพิภพ จึงมีพลังที่ขัดขวางการสมานแผลของร่างกายอยู่เช่นกัน แต่สถานการณ์ทางฟากของหยูเทียนหาวดูจะแย่กว่าเล็กน้อยบาดแผลบนร่างของเขาสมานตัวช้ากว่าครึ่งหนึ่งนี่ขนาดว่าเขาใช้สายเลือดสวรรค์ไร้เทียมทานซึ่งมีพลังป้องกันอันน่าทึ่งและมีพลังฟื้นฟูไม่ธรรมดาแล้ว ไม่ได้การแล้วหากเป็นเช่นนี้ต่อไปอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ผู้สูงศักดิ์ทั้งสองที่อยู่ด้านล่างค่อยๆหน้าเปลี่ยนสีเพราะว่าในเวลานี้พลังที่ราชาแห่งผู้ถูกเลือกทั้งสองใช้อยู่เกินขอบเขตของตนเองแล้ว ตอนนี้แทบจะเหนือกว่าผู้สูงศักดิ์ไปแล้วด้วยซ้ำ หยุดเดี๋ยวนี้ ในหมู่เมฆไกลออกไปเสียงกังวานที่ลอยมานั้นดังกึกก้องราวกับจะสะเทือนฟ้าดินได้ ไอสวรรค์ในฟ้าดินเปรียบเหมือนละลอกน้ำที่กระเพื่อมแรงกดดันไปไกลถึงสิบกว่าลี้ วินาทีที่เสียงนั้นดังขึ้นนักพรตไปหยุนและเจ้าลัทธิหงส์จิตใจสั่นสะท้านด้วยรับรู้ได้ถึงความกดดันที่คืบคลานเข้ามาชิง ยามที่ไอสวรรค์พุ่งถาโถมมามากมายบุรุษท่าทางองอาจเหาะมายังเบื้องหน้าของเจ้าเฟิงและหยูเทียนหาว ผู้สูงศักดิ์หยูซิงเฉินเจ้าลัทธิหงหลุดปากเรียกเมื่อมองเห็นว่าผู้มาเยือนเป็นใคร เปิด หยูซิงเฉินโบกมือช้าๆตาเนื้อมองเห็นเพียงแค่ร่างเงาโปร่งแสงงดงามของฝ่ามือค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นจากนั้นลอยลงมาจากฟ้าแล้วจับเงาอาวุธชั้นพิภพทั้งสองเอาไว้แน่นขวับขวับ ราชาแห่งผู้ถูกเลือกทั้งสองโดนพลังที่แข็งแกร่งแยกออกจากกันไกลราวครึ่งลี้ ยามนี้เลือดลมภายในของเจ้าเฟิงปั่นป่วนไปหมดเกือบจะกระอักเลือดออกมา หากจับตามองให้ดีๆ พลังต้องห้ามที่เกิดจากการพุ่งชนของเงาอาวุธชั้นพิภพทั้งสอง หยูซิงเฉินก็จัดการกักเก็บไว้เรียบร้อยในเวลาอันสั้น และมีบางส่วนที่ถูกทำลายไปด้วย ผ่านไปหลายช่วงลมหายใจ ฟู พลังต้องห้ามอันเกิดจากการพุ่งชนของเงาอาวุธทั้งสอง ถูกหยูชิงเฉินจัดการทำลายจนสิ้นซาก หยูซิงเฉินถอนหายใจเฮือกหนึ่ง แล้วจึงจ้องไปที่หยูเทียนฮาวอย่างโกรธเกรี้ยว เจ้ามัน เจ้านี่ มันใจกล้าเทียมฟ้าเสียจริง ที่กล้าใช้สายเลือดสวรรค์ไร้เทียมทาน ตามแต่ใจตัวเอง เจ้ารับผิดชอบผลที่ตามมาไหวหรือ หยูเทียนหาวก้มหน้าเงียบไม่พูดอะไร แต่จิตต่อสู้ของเขาลดกำลังลงอย่างรวดเร็ว ทั้งตัวแข็งราวท่อนไม้ เห็นได้ชัดว่าการกระตุ้นใช้สายเลือดสวรรค์ไร้เทียมทานจะเกิดผลข้างเคียงตามมา อีกทั้งหากใช้มากจนเกินไป ผลที่ตามมาน่าจะร้ายแรงกว่านี้มาก เศษเสี้ยวอาวุธชั้นพิภพ ใช่ของที่คนและระดับนายเหนือแท้จะใช้เมื่อไรก็ได้งั้นหรือ หากว่าข้ามาไม่ทันละก็ ชีวิตของพวกเจ้าทั้งสองคนก็ตกอยู่ในอันตรายไปแล้ว หยูซิงเฉินควบคุมลมหายใจให้เป็นปกติ สายตากวาดมองเจ้าเฟิงเล็กน้อย เจ้าเฟิงไม่ได้ปฏิเสธ แม้บนใบหน้ามีความหวาดกลัวหลังจากเกิดเรื่องอยู่ประมาณหนึ่ง ถ้าหากจะควบคุมพลังเศษเสี้ยวอาวุธชั้นพิภพแค่สักหนึ่งชิ้น เขาอาจจะพอถูไถไปได้ แต่ถ้าเป็นไอพลังของเศษเสี้ยวอาวุธทั้งสองชิ้นที่ปะทะกัน พลังต้องห้ามที่เกิดขึ้น จากนั้นจากมันนั้นแม้แต่ผู้สูงศักดิ์ยังเลือกจะหลบหลีกถอยหนี หยูซิงเฉิน โชคดีที่เจ้ามาทันเวลาพอดี เจ้าลัทธิหงส์ถอนหายใจโล่งอก ในช่วงเวลาสำคัญสุดท้าย เจ้าเฟิงและหยูเทียนหาว กระตุ้นใช้เศษเสี้ยวอาวุธเพื่อให้ได้พลังที่มากขึ้น ถึงแม้ว่าผู้สูงศักดิ์ทั้งสองจะยับยั้งไว้ได้ แต่ก็ไม่อาจรับรองว่าสองราชาแห่งผู้ถูกเลือกจะปลอดภัยไร้รอยขีดข่วน แต่ทว่าผู้สูงศักดิ์หยูซิงเฉินกลับมีความสามารถนี้ เขาแข็งแกร่งจนสามารถยับยั้งพลังต้องห้ามที่เกิดขึ้นจากการปะทะกันของอาวุธชั้นพิภพ แล้วยังจัดการทำลายจนสิ้นซาก ไม่ให้เหลือพลังไปทำร้ายเจ้าเฟิงและหยูเทียนหาว สีหน้าของหยูชิงเฉินอ่อนลงแล้วจึงทักทายผู้อาวุโสทั้งสอง แต่เขาก็ไม่ได้ลังอยู่นาน เทียนหาว เวลาเหลือไม่มาก ต้องรีบออกเดินทางแล้ว โอกาสเช่นนี้ ยี่สิบ ปีจึงจะมีครั้งหนึ่ง หยูซิงเฉินมีสีหน้าตึงเครียด พลางเอื้อมมือมาจับบ่าของลูกชาย ได้ หยูเทียนหาวพยักหน้าด้วยอาการเสื่องซึมเหมือนไร้ซึ่งชีวิตชีวา เลือดลมภายในอ่อนกำลังลง ก่อนจะออกเดินทาง เขามองมาที่เจ้าเฟิงแล้วจึงเอ่ยเสียงต่ำว่า ก่อนจะออกจากทวีปบุปผาคราม ยังได้พบเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเช่นเจ้า นับว่าออกจะเหนือความคาดหมายของข้าซะจริง เจ้าเฟิงอดไม่ได้ที่จะแปลกใจ เดาไม่ยากเลยว่าหยูเทียนหาวคาดหวังอย่างมากกับการประลองครั้งนี้ ก่อนประลองเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะชนะเจ้าเฟิงไม่ได้ ในคนรุ่นราวคราวเดียวกันกับข้าทั่วทวีป เจ้าคือคู่ต่อสู้เพียงหนึ่งเดียวของข้า เจ้าเฟิงพยักหน้าน้อยๆความแข็งแกร่งของหยูเทียนหาวก็เหนือความคาดหมายของเขาเช่นกัน ก่อนจะเรียกใช้เงาอาวุธชั้นพิภพเขาก็เพียงเสมอกับหยูเทียนหาวได้เท่านั้น ถึงแม้ใช้ไอพลังของอาวุธชั้นพิภพก็ยังยากจะเอาชนะได้ เพียงแค่หลังจากการประลองครานี้ศึกครั้งต่อไปอาจจะเป็นห้าปีสิบปีหรือนานกว่านั้น กลิ่นอายทั่วร่างของหยูเทียนหาวจางลงจนถึงขีดสุด ห้าปีสิบปีหรือนานกว่านั้นหรือเจ้าเฟิงอดตกใจไม่ได้เหมือนกับว่าหยูเทียนหาวจะจากทวีปบุปผาครามไปที่ที่ไกลมากเหลือเกิน เช่นนั้นไม่สู้เรามานัดหมายกันอีกสิบปีหลังจากนี้มาประลองกันอีกสักครั้ง บนหน้าของหยูเทียนหาวเต็มไปด้วยความอ่อนล้า ดวงตาแทบจะลืมไม่ขึ้น ผลข้างเคียงที่ตามมาจากการเรียกใช้สายเลือดสวรรค์ไร้เทียมทานมากเกินไปกำลังโจมตีไปที่จิตใจของเขาไม่หยุด ได้นัดเวลาสิบปีเจ้าเฟิงผงกศีรษะ เขาเองก็เข้าใจหลังจากระดับนายเหนือแท้แล้วการจะฝึกตนให้อยู่ในระดับขั้นที่สูงขึ้นไปนานวันก็ยิ่งใช้เวลามากขึ้นเรื่อยๆ มักจะเจออุปสรรคอยู่เสมอจึงต้องการเวลาอย่างน้อยเป็นสิบปี สำหรับอนาคตต่อจากนี้เวลาสิบปีถือว่าไม่นานเท่าไหร่นัก ออกเดินทางได้ ยูซิงเฉินตัดบทคนทั้งสองเอื้อมมือคว้าหยูเทียนหาวและจึงเปลี่ยนร่างเป็นลำแสงเงาสีเจิดจ้า ไม่กี่ช่วงลมหายใจก็พุ่งทะลุชั้นเมฆไป หลังจากนั้นไม่นานยูซิงเฉินที่ดึงหยูเทียนหาวไว้ก็เหาะไกลออกไปหลายร้อยลี้ ท่านพ่อ หากว่าท่านไม่ห้ามซะก่อนผลการประลองนี้สุดท้ายใครจะเป็นผู้ชนะเป็นข้าใช่หรือไม่เปลือกตาของหยูเทียนหาวสั่นน้อยๆ ตามหลักการแล้วสายเลือดสวรรค์ไร้เทียมทานใช้ได้ต่อเนื่องไม่มีขีดจำกัดเมื่อประลองไปเรื่อยๆจะเพิ่มพลังการรบของตนเองหากสู้ต่อไปโอกาสที่เจ้าชนะก็นับว่ามากอยู่ ผู้สูงศักดิ์หยูซิงเฉินไม่ได้ปฏิเสธถ้าหากว่าเจ้าเฟิงอยู่ณที่นี้แล้วได้ยินคำพูดดังกล่าวคงตกใจเหลือคณา ในโลกล่านี้ยังมีพลังสายเลือดที่น่ากลัวเช่นนี้อยู่สามารถเรียกใช้ไปได้เรื่อยๆโดยไม่มีขีดจำกัดใดแล้วพลังการรบยังมากขึ้นอีก เมื่อหยูเทียนหาวได้ยินคำยอมรับของบิดาแล้วจึงยิ้มน้อยๆอย่างดีอกดีใจ แต่ว่า หยูซิงเฉินเอ่ยเสียงต่ำต่อว่าการใช้พลังสายเลือดสวรรค์ไร้เทียมทานมากเกินไปผลลัพธ์สุดท้ายเป็นไปได้มากว่าเจ้าจะชนะทว่าต้องตายส่วนเจ้าเฟิงแพ้แต่กลับมีชีวิตต่อไปได้ เอ้ยท่านพ่อ ยูเทียนหาวหน้าซีดสลดลงเล็กน้อย ด้วยเหตุนี้สุดท้ายแล้วผู้ชนะก็คือเจ้าเฟิง ยูซิงเฉินเค้นเสียงเย็นชา ยูเทียนหาวฟังจนจบแล้วยังดึงดันไม่ยอมอยู่บ้าง แต่คำพูดที่ตามมาของบิดาทำให้เขาจนด้วยคำพูด จากหน้าประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะจะรวยหรือจนการมีชีวิตรอดจนถึงที่สุดยิ้มได้จนถึงตอนสุดท้ายนั่นถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ชนะที่แท้จริง ยูเทียนหาวจึงเริ่มดำดิ่งลงในห้วงความคิด ก่อนที่จะใช้พลังวิญญาณและชีวิตจนหมดไปกับสายเลือดสวรรค์ไร้เทียมทาน ตามหลักการคือเขาสามารถเพิ่มพลังไปได้ไม่มีขีดจำกัด นี่นับได้ว่าเป็นการเย้ยฟ้าท้าดินเป็นที่สุด แต่ว่าผลลัพธ์ที่ตามมา จากนั้นคือการที่จะต้องจ่ายค่าตอบแทนที่เท่าเทียมกัน พูดง่ายๆก็คือยืมไปเท่าไหร่ หลังจากการประลองเสร็จสิ้นแล้วก็ต้องจ่ายคืนเท่านั้น นี่เป็นกฎที่ยุติธรรมที่สุดของฟ้าดิน ตามสถานการณ์การรบของเจ้าเฟิงและหยูเทียนหาวแล้ว ถ้าหากว่าหยูเทียนหาวได้รับชัยชนะ การยืมพลังมาอาจส่งผลต่อร่างกายจนให้เขาถึงตายได้ เพราะว่าการพลังฟื้นฟูของเจ้าเฟิงแข็งแกร่งเหลือเกิน ความเร็วก็มากกว่าเขาเกินกว่าครึ่ง การจะล้มเขาในเวลาอันสั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลย หากหยูเทียนหาวอยากจะชนะจะต้องจ่ายค่าตอบแทนเป็นความตายของเขา เทียนหาวไม่ต้องฝืนแล้วรีบหลับซะเถอะ การเร่งเดินทางหลังจากนี้ให้เป็นหน้าที่ของพ่อเอง น้ำเสียงของหยูซิงเฉินมีกลิ่นอายของความรักใคร่ปะปนอยู่ เขาแบกหยูเทียนหาวที่กำลังเข้าสู่นิทรา แล้วพยายามบินให้นุ่มนวลที่สุด ในความเป็นจริงแล้ว การรบเมื่อครู่ยามที่หยูซิงเฉินอยู่ไกลๆ ก็ได้ชมไปกว่าครึ่ง ผลการประลองของเจ้าเฟิงและหยูเทียนหาวออกมาว่าเสมอกัน สำหรับหยูซิงเฉินแล้ว นี่อาจเป็นเหตุการณ์ที่เขาคาดหวังไว้มากที่สุด เพราะเส้นทางการเติบโตของหยูเทียนหาวราบรื่นเกินไป ต้องการคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกันสักคนมาขัดเกลาจิตใจ เพื่อเลี่ยงไม่ให้เขาเชื่อมั่นในตัวเองจนเกินพอดี หยูซิงเฉินในฐานะบิดา ทุ่มเทกายใจก็ล้วนแล้วแต่เพื่อบุตรชาย แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือการขัดเกลาจิตใจนี้ได้ส่งผลต่อเจ้าเฟิงด้วยเช่นกัน ตอนที่ห้าร้อยสามสิบเอ็ด การสังหารของผู้สูงศักดิ์ บนทิวเขาในชั้นเมฆ เจ้าเฟิงมองไปยังทิศทางที่พ่อลูกหยูซิงเฉินและหยูเทียนหาวจากไป บนใบหน้ามีแววเคร่งขรึม ภายหลังกลับมาจากมรดกต่างแดน พลังของเขาสูงส่งขึ้นอย่างก้าวกระโดด ทั้งพลังฝึกตน สำนึกรู้ พลังวิญญาณ และวิชาดวงตาต่างๆ ล้วนแต่พัฒนาขึ้นมากกว่าเดิม ในหนึ่งปีที่ผ่านมานี้ เขาสามารถฝึกพลังเสวียนอ้าวของวายุอัศนีพิฆาตสีม่วงออกมาได้ด้วยซ้ำ ผู้ที่อยู่ต่ำกว่าขั้นขอบเขตแก่นก่อกำเนิดในทวีป ที่จะรับมือกับพลังการรบในระดับนี้ได้นับว่าไม่มีอีกแล้ว แต่ว่าการประลองในวันนี้ ทำให้จิตใจที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและหยิ่งผยองของเขาลดลงไปมาก เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือคนยังมีคน ไม่รู้ว่ายังมีอัจฉริยะสายเลือดที่แข็งแกร่งอยู่อีกเท่าไหร่ในโลกต่างแดน ตอนนี้ข้าก็เพียงแค่อยู่บนจุดสูงสุดของทวีปบุปผาคราม ในแววตาของเจ้าเฟิงมีความมุ่งมั่น มีเพียงการพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง และฝึกพลังเอาที่ซ่อนอยู่ออกมาเท่านั้น จึงจะไต่ไประดับไปทีละขั้น จนล้ำหน้าเหล่าคนผู้เป็นดั่งตำนานทั้งหลายได้ เจ้าเฟิง บาดแผลเจ้าเป็นอย่างไรแล้ว เจ้าลัทธิหงและเทียหมัวบินตามกันมาติดๆ การรบเมื่อคู่นี้ระหว่างเจ้าเฟิงและหยูเทียนห่าวไม่เกิดการสูญเสียอะไร พวกเขาก็แทบจะคำนับขอบคุณฟ้าดินแล้ว ข้าไม่เป็นไร เจ้าเฟิงยิ้มน้อยๆแล้วเอ่ยตอบ คลื่นน้ำสีน้ำเงินเข้มซึ่งห่อหุ้มอยู่ทั่วร่าง ไหลวนชะล้างอวัยวะภายใน ให้ความชุ่มชื้นออกมาถึงผิวกายภายนอก ตั้งแต่การประลองสิ้นสุดลงจนตอนนี้ บาดแผลของเขาหายไปเกินครึ่งแล้ว เจ้าลัทธิหงและเถี่ยหมัวสบตากันแวบหนึ่งด้วยอดประหลาดใจไม่ได้ หากประลองต่อไปเรื่อยๆแล้วล่ะก็ เจ้าเฟิงอาจจะได้เปรียบมากกว่า หรืออย่างน้อยก็อยู่รอดได้นานกว่าอีกฝ่าย หลังจากที่การประลองครั้งนี้จบลง เมื่อพลังของเจ้าเฟิงฟื้นคืนมาเป็นปกติแล้ว ก็กลับไปทำหน้าที่รองเจ้าลัทธิณสาขาหลักของลัทธิโลหะเลือด แต่รองเจ้าลัทธิอย่างเขาเมื่อเทียบกับเทียหมัวแล้วนับว่าสบายกว่ามากโข แทบจะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรของลัทธิเท่าไหร่นัก อีกทั้งในวันนี้ลัทธิโลหะเลือดถือได้ว่ากุมอำนาจสูงสุดในอาณาจักรนภา อย่างน้อยบรรดาผู้ยอมสวามิภักดิ์ในใต้หล้าก็ไม่กล้าท้าทายอำนาจของลัทธิโลหะเลือดอย่างซึ่งๆหน้าอีก เป็นเช่นนี้มาเรื่อยๆ เจ้าเฟิงจึงใช้เวลาส่วนมากหมดไปกับการฝึกตน เขาฝึกสายเลือดดวงตาแต่ละประเภทให้คล่องแคล่วสมบูรณ์มากขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้สายเลือดดวงตาพัฒนาไม่หยุดจากการฝึกตนของเขา เพียงแต่เขาฝึกวิชาดวงตาไปจนถึงขีดสูงสุดของขั้นแล้ว จึงทำให้การทะลวงไปขั้นสูงกว่านี้เป็นไปได้ยากยิ่งขึ้น เคล็ดวิชามรดกสายเลือดดวงตาทั้งสามของทวีป ในวันนี้ข้าได้ศึกษาหมดแล้ว ในที่สุดเจ้าเฟิงก็มองเห็นเส้นขีดจำกัดที่เกิดขึ้น คงยากที่เขาจะศึกษาวิชาดวงตาใหม่ๆ หากตัวเขาเองยังอยู่ที่ทวีปบุปผาคราม แน่นอนว่าอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เขาฝึกฝนคือมรดกอนุสรณ์วายุอัศนีโบราณ ในตอนนี้ความเข้าใจที่เขามีต่อวายุอัศนีสีม่วงมีประมาณหนึ่งในสิบแล้ว จำนวนที่ว่าดูเหมือนจะน้อยนิด แต่เคล็ดวิชาม่วงพิฆาตวายุอัศนีทำลายที่เจ้าเฟิงใช้อยู่ ก็สามารถสังหารขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตแก่นก่อกำเนิดทั่วไปได้ นอกจากนี้เจ้าเฟิงเองก็ไม่ได้ละเลยการฝึกหอกจักรพรรดิเหมัน หอกนี้นับได้ว่าเป็นหนึ่งในมรดกอาวุธชั้นพิภพที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบแล้ว ยิ่งเจ้าเฟิงลึกซึ้งในวิชามากเท่าไหร่ พลังของอาวุธชั้นพิภพที่เขาใช้ก็ยิ่งแข็งแกร่งยิ่งขึ้น แต่ถ้าว่าในตอนนี้เจ้าเฟิงยังไม่กล้าเรียกหอกจักรพรรดิเหมันออกมาใช้ โดยหลักการแล้วพลังวิญญาณของเขาถือได้ว่าแข็งแกร่งเทียมผู้สูงศักดิ์ สำนึกรู้ในจิตวิญญาณก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าขั้นครึ่งก้าวของผู้สูงศักดิ์ธรรมดา หากต้องการจะใช้หอกจักรพรรดิเหมันนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เพียงแต่อาวุธชั้นพิภพเกือบครบสมบูรณ์แถมยังเป็นสิ่งของขั้นมรดกถ้าหากนำออกมาใช้ง่ายๆคงทำให้ผู้คนตื่นตระหนกจนเกินไป ดังนั้นในตอนนี้เจ้าเฟิงจึงไม่กล้านำออกมาลอง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วไม่นานนักก็ผ่านไปครึ่งปีแล้ว ในช่วงครึ่งปีนี้ทักษะความสามารถในทุกๆด้านของเขาพัฒนาจนแข็งแกร่งมั่นคง แต่ด้วยข้อจำกัดที่มีของทวีปบุปผาครามจึงทำให้เขาไม่อาจทะลวงไปได้อย่างเด่นชัด นายท่านในครึ่งปีนี้ทรัพยากรต่างๆที่เก็บสะสมไว้ลดลงไปไม่น้อยแล้ว เสียงของเจ้าหอโครงกระดูกดังขึ้นผ่านเมล็ดใจทมิฬ ก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว จิตของเจ้าเฟิงดำดิ่งลงไปในประคำหมื่นวิญญาณ ภายในประคำหมื่นวิญญาณนี้พื้นดินสีดำสนิทที่เปียกชื้นและเย็นเยือกมีไอของภูตผีมากมายปกคลุมอยู่พื้นที่ด้านหนึ่ง พื้นที่หนึ่งด้านในมีหุ่นเชิดศพขั้นนายเหนือแท้ห้าร่างยืนเรียงแถวกัน ไอพลังโดยมากแล้วเป็นขั้นนายเหนือแท้ระดับต่ำหรือไม่ก็ระดับสูงทั้งสิ้น ทรัพยากรหลักของหุ่นเชิดศพขั้นนายเหนือแท้ทั้งห้าร่างนี้มาจากศพต้องสาปณแดนต้องห้ามร้อยหลุมศพดังนั้นกลิ่นอายจึงแตกต่างไปจากเหล่าหุ่นเชิดทั่วไป หุ่นเชิดศพพิษเงาทมิฬทั้งสองของเจ้าเฟิงอยู่อีกมุมหนึ่งกลิ่นอายแรงกล้าที่มีอยู่ เกือบจะเทียบเท่าขั้นนายเหนือแท้ระดับสูงแต่เมื่อเพิ่มพิษศพที่มีพิษร้ายแรงในขั้นต่ำก็ขอบเขตแก่นก่อกำเนิดเข้าไปจึงไม่อาจนำเอาทฤษฎีใดมาคำนวณได้แล้ว พูดได้ว่าในมือเจ้าเฟิงณขณะนี้มีหุ่นเชิดศพขั้นนายเหนือแท้เจ็ดร่างถ้าหากว่ามีคนนอกล่วงรู้ถึงเรื่องนี้จะสะเทือนไปมากขนาดไหนกัน เรื่องที่ต้องรู้คือสี่ตระกูลของอาณาจักรนภามีเหล่านายเหนือแท้ทั้งหมดรวมกันแล้วเพียงแค่ห้าหกคน แผนการร้อยศพเพิ่งจะสมบูรณ์ไปได้เพียงแค่ห้าส่วนเท่านั้นเจ้าเฟิงขมวดคิ้วประหนึ่งมีเรื่องไม่พอใจอยู่ หุ่นเชิดศพพิษเงินทมิฬทั้งสองของเขาไม่อาจจะนับเป็นหนึ่งในแผนการร้อยศพได้ นายท่านตอนนี้ปัญหาที่ข้าพบไม่ใช่ความรวดเร็วในการสร้าง แต่เป็นทรัพยากรที่นานวันยิ่งน้อยลงทุกทีเรียกได้ว่าไม่เพียงพอซะแล้ว เจ้าหอโครงกระดูกหัวเราะอย่างขมขื่นเจ้าเฟิงเองกลับไม่ได้สงสัยอะไร การจะสร้างหุ่นเชิดศพขั้นนายเหนือแท้ถึงแม้เขาจะมีร่างศพซึ่งเป็นทรัพยากรหลักครบหมดแล้วแต่ว่าทรัพยากรส่วนอื่นหาได้ยากนักในทวีปบุพาคราม ถึงแม้เขาจะใช้อิทธิพลใหญ่โตของลัทธิโลหะเลือดก็แล้วบางครั้งเข้าร่วมการประมูลระดับสูงเพื่อสะสมทรัพยากรก็แล้วแต่ก็ยังไม่เพียงพออยู่ดี รอไปสักระยะหนึ่งก่อนต่อไปน่าจะมีโอกาสหาทรัพยากรมาเพิ่มได้ ว่าแต่พลังของเจ้าฟื้นคืนไปถึงไหนแล้วเจ้าเฟิงเปลี่ยนเรื่อง ภายในประคำหมื่นวิญญาณกลิ่นอายพลังของเจ้าหอโครงกระดูกแทบจะพอๆกันกับผู้สูงศักดิ์ที่แท้จริงแล้ว ตอนนี้พลังฟื้นคืนได้หกเจ็ดส่วนแล้ว ถ้ารับมือกับผู้สูงศักดิ์ทั่วๆไปน่าจะพอถูไถได้ แต่หากว่าพบผู้สูงศักดิ์ที่แข็งแกร่งอย่างหยูซิงเฉิน เกรงว่าจะรับไหวได้ไม่กี่กระบวนท่าเท่านั้น เจ้าลัทธิกะโหลกเอ่ยตอบ คำตอบเช่นนี้ทำกลับทำให้เจ้าเฟิงพึงพอใจ พลังรบ หกถึงเจ็ด ส่วนของเจ้าหอโครงกระดูก ทิ้งห่างขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตแก่นก่อกำเนิดไปไกลแล้ว เขาประมาณการไว้ว่า หากไม่ใช้ไพ่ตายเช่น อาวุธชั้นพิภพต่างๆ แล้วปรับมือซึ่งๆหน้า การจะเอาชนะเจ้าหอโครงกระดูกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เวลา สองสาม เดือนผ่านไปอย่างรวดเร็วราวติดปีก ในเวลานี้เอง แผนการร้อยร้อยศพของเจ้าเฟิงก็ลุล่วงไปแล้วหก ในร้อยส่วน นั่นหมายความว่าเขามีหุ่นเชิดศพต้องสาปขั้นนายเหนือแท้ถึงหกร่าง น่าเสียดายที่ทรัพยากรไม่เพียงพอ ไม่เช่นนั้น หุ่นเชิดศพขั้นนายเหนือแท้พวกนี้น่าจะมีเป็นสิบร่างไปแล้ว สร้างเป็นค่ายกลคำสาปร้อยศพได้ หากสร้างห้าสิบร่างในครั้งเดียว อาจรับมือกับพลังส่วนมากของผู้สูงศักดิ์ได้ แล้วถ้าหากสร้างครบร้อยร่าง อาจจะปิดชีพผู้สูงศักดิ์ได้เลยทีเดียว ในน้ำเสียงของเจ้าหอโครงกระดูกเจือความเสียดาย ในดวงตาของเขามีลูกไฟเล็กๆเต้นเล่าเร่าอยู่ ในใจสงสัยว่าเจ้าเฟิงจะมีวิธีไหนไปควานหาทรัพยากรมหาศาลที่เหลือมา อย่างน้อยจากสถานการณ์ของแคว้นบุปผาครามในตอนนี้ หากเจ้าเฟิงคิดจะสร้างกองทัพร้อยหุ่นเชิดศพ ภายในระยะเวลาร้อยปียังยากจะเป็นไปได้ แต่ความลับตรงนี้เจ้าเฟิงปิดปากเงียบสนิทไม่หลุดคำพูดใดออกมา ในวันนี้เจ้าเฟิงออกเดินทางอีกครั้ง เขารีบไปเข้าร่วมงานประมูลครั้งใหญ่ที่อาณาจักรจือจินณทวีปเหนือ จากข่าวที่เล็ดลอดออกมา งานประมูลในครั้งนี้ มีทรัพยากรที่เจ้าเฟิงต้องรีบใช้อยู่บางส่วนด้วย ในป่าลึกเบื้องหน้าเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนตูม เจ้าเฟิงกลายร่างเป็นเงาวายุอัศนีแล้วจึงบินผ่านภูเขาขนาดใหญ่เหล่านั้นอย่างรวดเร็ว หากอยู่ในขั้นนายเหนือแท้ธรรมดาแล้วสามารถบินกว่าพันลี้ติดต่อกันได้ก็นับว่าไม่เลวแล้ว แต่สำนึกรู้ของเจ้าเฟิงแข็งแกร่งเหลือเกิน ทั้งวิญญาณก็แข็งกล้าเทียบเท่าผู้สูงศักดิ์ การตอบสนองต่อไอฟ้าดินใน ต่อไอสวรรค์ในฟ้าดินก็ล้ำหน้าเหนือเหล่านายเหนือแท้ธรรมดาไปเกือบสิบเท่า คนในระดับเช่นเขาหรือไม่ก็ขั้นครึ่งก้าวของผู้สูงศักดิ์ส่วนหนึ่งจะบินได้เป็นระยะเวลานาน การบินติดต่อกันกว่าพันลี้ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ณ เวลาหนึ่ง ขอบเขตสายตาพลันปรากฏยอดเขามหึมาสูงราวหมื่นจ้างพุ่งทะลุเมฆขึ้นไป ขนาดของยอดเขานี้ครอบคลุมพื้นที่ในรัศมีราวร้อยลี้ ยอดเขาทะลวงเมฆานี้เป็นจุดสังเกตสำคัญว่าเป็นทางเข้าของอาณาจักรจือจินทางฝั่งใต้ สามารถมองเห็นจากที่ไกลๆได้เป็นระยะเกือบพันลี้ ภาพแผนที่ปรากฏขึ้นในหัวของเจ้าเฟิง ยอดเขาใหญ่มหึมาเช่นนี้ในแผนที่ของทวีปล้วนแต่มีสัญลักษณ์กำกับไว้ ทันใดนั้นดวงตาซ้ายของเจ้าเฟิงเหลือบมองไปที่ยอดของเขาทะลวงเมฆา ในความเป็นจริงช่วงไหล่ของเขาตกอยู่ในเมฆหมอกแล้ว ใครกัน เจ้าเฟิงรู้สึกได้ถึงไอเย็นของวิญญาณสำนึกรู้และพลังวิญญาณของเขาสัมผัสได้ถึงความไม่ชอบมาพากล จึงเตรียมจะใช้ดวงตาเทพเจ้าค้นหา สามเนตรแสงศักดิ์สิทธิ์ ลำแสงแสบตาร้อนแรงราวดวงอาทิตย์นำพาไอร้อนที่พร้อมเผาผลาญทุกสิ่งให้สิ้นซาก พุ่งผ่านอากาศตรงมายังเจ้าเฟิงด้วยความเร็วประหนึ่งดาวตก เป็นเจ้าโอรสสวรรค์สามตา ดวงตาซ้ายของเจ้าเฟิงฉับพลันปล่อยลำแสงสีเขียวอันหนาวเหน็บเข้าพุ่งชนสามเนตรแสงศักดิ์สิทธิ์ของโอรสสวรรค์สามตาแล้วจึงสลายพลังของอีกฝ่ายเป็นผุยผงอย่างง่ายดาย เห็นเพียงชายหนุ่มเรือนผมสีทองรูปร่างตรงราวใบมีดในชั้นเมฆเขาก็รู้ได้ว่าเป็นโอรสสวรรค์สามตา ก็แค่โอรสสวรรค์สามตาเจ้าเฟิงไม่มีท่าทีจะใส่ใจอยู่แล้ว แต่ว่าสีหน้าของเขาขรึมลงเมื่อมองเห็นอีกเงาหนึ่งอยู่ในชั้นเมฆนั้นด้วย ไอเย็นเยือกที่ทะลักออกมามืดฟ้ามัวดินราวกับว่าเป็นความหนาวเหน็บจากธรรมชาติ วินาทีนั้นเจ้าเฟิงรู้สึกเหมือนตนเองเข้าไปอยู่ภายในขั้วโลกเหนือแล้ว ราชินีฉวนปิงเจ้าเฟิงใจเย็นชืดหน้าถอดสีไปเล็กน้อย ภายในสายตาปรากฏสตรีชุดขาวบนศีรษะมีมงกุฎหงส์ในมือถือกระถาน้ำแข็งลอยละลิ้วลงมาจากฟ้าปราณราชินีหิมะ นางดุจเป็นจุดศูนย์กลางของไอสวรรค์ในฟ้าดินปานเย็นเยือกของผู้สูงศักดิ์ในขอบเขตแก่นก่อกำเนิดประหนึ่งความเย็นของธรรมชาติ ความหนาวเหน็บที่ไม่อาจจับต้องได้ทะลุออกไปเป็นรัศมีกว่าสิบลี้ ติ้งติ้ง หยดน้ำในอากาศพลันกลายเป็นน้ำแข็งเพียงใช้ตาเปล่าก็มองเห็นการแข็งตัวของหยดน้ำในรัศมีสิบลี้นี้ได้ เลือดในกายของเจ้าเฟิงล้วนแต่มีร่องรอยของน้ำแข็งทว่าพลังพิเศษของสายเลือดของเขาก็ยังดูดซับและเปลี่ยนความเย็นนี้ได้เสียก่อน เฉิงเทียนเจ้าคอยชมอยู่ด้านข้างใช้พลังสายเลือดเนตรเซียนของเจ้าจับเป้าหมายที่เจ้าเฟิงไว้เป็นอย่างไร ราชินีฉวนปิงในแววตามีความกระหายที่จะสังหาร ไม่รอช้าเร่งสั่งโอรสสวรรค์สามตาที่อยู่ไม่ไกลออกไปนัก ก่อนที่จะล้อมฆ่าเจ้าเฟิงนางก็เคยคิดถึงปีกวายุอัศนีของเจ้าเฟิงที่รวดเร็วว่องไวนัก ไม่แน่ว่าเขาอาจจะมีวิธีการอะไรในการหนีเอาตัวรอดอีก ราชินีฉวนปิงนี่ท่านไม่ยอมวางมือจะต้องแก้แค้นแทนโอรสสวรรค์สามตาให้ได้เลยใช่ไหม สีหน้าของเจ้าเฟิงดูเคร่งเครียด ด้วยนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเผชิญหน้ากับผู้สูงศักดิ์ในขอบเขตแก่นก่อกำเนิดโดยลำพัง เจ้าเฟิง หากเจ้ายอมมอบผลประโยชน์ของมรดกนิรนามนั่นมา ข้าอาจจะไว้ชีวิตน้อยๆของเจ้า ราชินีฉวนปิงโบกมือน้อยๆ ไอเหมันยเยือกในโลกล่าพลันส่งเสียงดังสะเทือนเลือนลั่น ทันใดนั้นดวงตาก็มองเห็นแท่งวายุเหมันร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้า แล้วกักตัวเจ้าเฟิงเอาไว้ แท่งวายุเหมันนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังวายุเหมันที่แข็งแกร่ง ความรุนแรงมากพอที่จะฉีกนายเหนือแท้ธรรมดาที่อยู่ในเขตมนตานั้นเป็นชิ้นๆได้ ถึงแม้กระบวนท่านี้จะไม่รุนแรงมากพอจะสังหารเจ้าเฟิง แต่ก็พอกักขังเขาไว้ได้ ไว้ชีวิตข้างั้นหรือ ราชินีฉวนปิง โอรสสวรรค์สามตา พวกเจ้าเปลี่ยนใจตอนนี้ก็ยังทันนะ เจ้าเฟิงยิ้มเย็น ยโสโอหังซะจริง ราชินีฉวนปิงขยับนิ้วครั้งหนึ่ง แท่งวายุเหมันรัศมีสองเมตร ลอยมาอีกจากทั่วทิศทางแล้วเป็นดั่งป้อมปราการที่ขังเจ้าเฟิงเอาไว้ เจ้าเฟิง กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง โอรสสวรรค์สามตาผู้อยู่อีกฟาก ใช้สายเลือดเนตรเซียนเรียกพลังดวงตาแสงศักดิ์สิทธิ์ เล็งตรงไปยังทั่วบริเวณที่เจ้าเฟิงอยู่ หน้าที่ของเขาไม่ใช่การลงมือสังหารเจ้าเฟิง หากแต่เป็นการจัดการให้เจ้าเฟิงขยับตัวไปไหนไม่ได้ต่างหาก สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย